กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกๆ ท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแก่นกินชมเด้อพี่น้องเด้อ บ่ว่าพี่น้องที่อยู่ทางใกล้ทางไกล อยู่ต่างประเทศต่างแดนหรือในประเทศ ขอบคุณขอบคุณหลายๆ พี่น้องที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจให้กันคือเก่า โอ้ เมื่อคืนนี้ฝนตกพี่น้อง ตกตั้งแต่หัวค่ำตอนประมาณ 2 ทุ่มเทื่อหนึ่ง บ่แฮงเท่าใด มาตกตอนตี 2 อีกรอบหนึ่ง เนี่ย ตอนนี้ทะเลนี่ โอ้โห คลื่นสุดยอดพี่น้อง แคบหมู แคบหมูพี่น้อง มื้อนี้ได้อันนี้ ลูกชิ้นปลาระเบิดเพิ่นว่า คอไก่ทอดเด้อพี่น้อง อันนี้เป็นแจ่ว แจ่วพริกปลาร้า ปลาร้าเป็นตัวเลยเด้อพี่น้อง มีพริกตำ อันนี้ต้มจับฉ่าย ใส่ตีนไก่หรือเท้าไก่พี่น้อง อันนี้ที่เด็ดพี่น้อง ส้มเอ็นแก้ว ผสมกับผักกาดพี่น้อง เนี่ย ส้มเอ็นแก้ว เอ็นแก้วนี่ เอ็นแก้ว ที่ผมเอามาต้มกินมื้อนั้นแหละพี่น้อง ต้มเสร็จทีนี้มันเหลือ ผมก็เลยมาเฮ็ดส้ม ส้มเอ็นแก้วพะนะว่า เนี่ย พี่น้อง เอาลง ส้มเอ็นแก้ว เป็นภาพสีม่วง มันอากาศมันชื้นเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ ก็ได้ขอโทษขออภัยถ้ามันมืดๆ มัวๆ อะไรก็ได้เด้อพี่น้อง อากาศมัน ข้าวเหนียวคือเก่าพี่น้อง ข้าวเหนียว มา มาพี่น้อง หาข้าวมากินนำกันยามมื้อเช้า นี่ก็ประมาณ 8 หรือ 9 โมงนี่แหละพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ มื้อนี้มีแตง มีมะเขือ มีผักบุ้ง มีกะหล่ำ มีถั่วพู มะเขือเปราะ มะเขือนั่นแตง มา มาพี่น้อง หาข้าวมากินนำกันแซ่บๆ โลดมื้อนี้มา จ้ำแจ่วจักเทื่อเนี่ย บ่ได้กินโดนแล้ว ว่าสิไปหาผักมาต้มกินแหละ เลยบ่ทันได้ไป ฝนตกก่อนเมื่อวาน <coughs> มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ มาจ้ำแจ่วกับช่องแก่นกินชมนำกันพี่น้อง อุ้ย แจ่วปลาร้า ปลาร้าเป็นตัวเลยพี่น้องเนี่ย จ้ำเป๊ะเป๊ะเป๊ะ นัวครับ ลูกโดดก็มีเลยพี่น้องนี่ วางอยู่ข้างล่าง โดนๆ ได้กินแบบนี้แล้วพี่น้อง โอ้ย คักขนาด อาหารอีสานบ้านเฮา ปลากระดีไหมพี่น้อง อยากกินโตปลาร้านะพี่น้อง ขออนุญาตฉีกเด้อพี่น้อง นี่ครับ ปลาร้าเป็นโตพี่น้อง ยำระวังนิดนึงพี่น้อง ก้าง เอ็นแก้ว เอ็นแก้วคั้นส้มพี่น้อง ลองต้มจับฉ่ายดูพี่น้อง <coughs> ลูกสาวเฮ็ดมาให้ โอเค โอเคอยู่ แซ่บครับพี่น้อง กัดหดปากเจ้าของ เป็นหัวหอมกับผักกาดขาวพี่น้อง มันเรียกว่าขาวๆ แล้วก็เอ็นแก้วนี่แหละ เป็นโตเป็นโตอยู่เนาะ น้ำพริกปลาร้า ปลากระดี ตำเป็นโตเลยจั่งแซ่บ มันได้ฉีกนำนะพี่น้อง <coughs> ผู้มักฉีกก็ฉีกนำไป แคบหมูไร้มันว่ะ กรอบคัก พี่น้อง พอครับ แค่อิ่มแล้วพี่น้องเนาะ โอ้ย แซ่บ กินข้าวอิ่มแล้วมากินน้ำแซ่บคักพี่น้องเอ้ย โอ้ คักนี่ก็เลย เนี่ย มีแต่เอ็นแก้วไอ้พี่น้องเต็มอยู่นี่ เอ็นแก้วล้วนๆ เลย ใส่ผักไปหน่อยหนึ่ง ไว้มีรสชาติ ส้มเอ็นแก้วพี่น้อง ส้มเอ็นแก้ว ลองไปเฮ็ดกินเบิ่งโลด เฮ็ดง่ายๆ เฮ็ดคือเฮ็ดส้มงัวส้มผักเฮานี่แหละ อันนี้ก็คักพี่น้อง แจ่วปลาร้าเป็นตัว ปลากระดี จี่พริก จี่หอม จี่กระเทียม จี่ตะไคร้ จี่ทุกอย่างพี่น้อง จี่หมดแล้วก็มาตำ ตำให้มันแหลก แล้วก็เอาปลาร้าเป็นตัวใส่ไปแล้วปรุง ใส่มะเขือเทศ ใส่มะขาม ใส่มะนาวก็ว่าไป แล้วแต่ผู้มักพี่น้อง อันนี้ผมใส่มะเขือเทศไปนำ เอ้า พี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ไปก่อน สำหรับมื้อนี้ก็สุดยอดพี่น้อง อาหารบ้านๆ เห็นแล้วชมแล้ว คันคิดอยากก็ไปจัดเลยเด้อพี่น้อง แซ่บ นี่แหละอาหารบ้านๆ เฮา กินกับผักสดๆ โอ้ คัก อันนี้กินไปกินมามันจะเหนียวเนี่ยพี่น้อง มันพอทอดตอนแรกมันก็กรอบ พอเอาไว้โดนๆ มันเริ่มเย็น มันก็เลยอยากเหนียวๆ นี่คือกันพี่น้อง กรอบแต่นี่แหละ เอ้า สำหรับมื้อนี้ก็ฝากคลิปไว้แค่นี้ก่อนพี่น้อง ช่องแก่นกินชมต้องจากลาไปก่อน ไว้พบกันคลิปหน้าและคลิปต่อๆ ไปเด้อพี่น้อง ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังแรงใจผมนะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ขอให้พี่น้องร่ำๆ รวยๆ ถูกหวยรวยเบอร์ สุขภาพแข็งแรงตลอดปีและตลอดไปเด้อพี่น้อง บ๊ายบาย สวัสดีครับ